วันนี้กูเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วเว้ย น่าจะ เล่นได้แล้วมั้ง <laughs> เพราะว่ารอบนี้แรงน่าจะรีแล้วฮะอีก5 วัน 5 วันที่ไม่จะอัปเดตด้วย <laughs> โอเคไปเริ่มกันเลย เอาละสิ่งที่กูจะลงคือเกาะกิ้งกิ้งเกาะเกาะแก้วนั่นเองหรือคือเกาะแก้วนั่นแหละ
เขาจะเอายา
แล้วกูเรียกยาวไปขนาดนั้นอะไรวะ ซึ่ง
เขาจะเอายา
มันก็ ดันมีศัตรูตามมานั่นเอง เราก็ต้องลงไปเก็บปืนก่อนเอา
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
แล้วก็ไปยิงมัน ตามนั่นเลย
ปืนแล้ว Team Wipeout
เก็บสอง
เยี่ยมเลย
ลากคิวขึ้นเน้นๆนะ <laughs> โอเคน่าจะหมดแล้วแหละนะ น่าจะไม่มีอะไรใช่ไหม คือปืนกูที่กูจะเล่นคือมันจะเป็น F4 เพราะกูเอาเซตแบบ กึ่ง snipe เอาง่ายกูจะเล่น snipe ปลอมนะ <laughs> snipe ปลอม แต่มันไม่เจอ มันไม่เจอคนละเพราะงั้น ให้ตัว รถมันจะมาวะ โอเคมาละเฮ้ย ใครยิงระเบิด
ขอของหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นนี้อย่ายิงระเบิดใส่รถกู โอ้ ไม่เต็มเลยอ่ะ
เอ็งนี่มันของแท้
ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะโอ้แย่มากเลย
ขอบใจมากสหาย
เอาล่ะกูจะไปซื้อคลังแสงเลยแต่เงินไม่น่าพอ ใช่ ยังไม่น่าพอ ถ้าเพื่อนลงไปเก็บให้นะนั่นไหนดีละ แล้วกูก็จะขึ้นบนนั่นเอง คือ quest กูเหลือแค่ ซื้อคลังแสงแล้วก็ เติม10,000 เมตรอะ โอเคมาถึงละ เฮ้ยจอดไหมเนี่ย ไม่เหยียบจริงเหรอ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
โอเคเพื่อนไม่เหยียบเพราะงั้นกูจะไปขอนะ ขอคลังแสงขอแสงอะ เฮ้ย คลังแสงของเงินแด
ตามมา
เอาเราไม่จอดไง เราไม่จอดอ่ะโอ้ทำไม แ
ไปที่คลังแสง
เริ่ม ให้ขอ เลี้ยงเลยนะ โอเคแล้วกูก็ซื้ออีก
ไปที่คลังแสง
<laughs> แล้วกูวิ่งไปเลย คงไม่มีคนหรอกใช่ไหม ไม่น่ามีหรอกเอารถ แล้วกูไม่กดขึ้นรถไม่ติดอีกเจริญ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
โดนแย่งเปิดทางแสงอ่ะ จะร้ายไปเปล่า แต่แม่งไม่มี MC อ่ะ อันนี้ก็ใจร้ายเกินเจียม โอ้ อันหน้ามึงควรมีให้กูนะ อันแค่นั้นมึงควรมีให้กูแค่นี้แหละ ถ้าไม่มีก็เสียใจเสียใจ
ไปที่คลังแสง
รู้
ไปที่คลังแสง
ว่าจะไปอันนั้นแหละ ก็ไม่เหลืออยู่ไม่กันเดียวนั่นแหละ
ไปที่คลังแสง
ถ้าตากูไม่ฝาดแม่งมีอยู่อันเดียวใช่ไหมไอ้คาแซง ที่แม่งเปิดได้
ขอบคุณครับ
โอ๊ย รับประกันอย่าให้กูเป็นคนขับรถเลย
ที่นี่ Free Fire ว่ะ
ขับแล้วขับอีกซนแล้วซนอีก บอกเลยค่าประกัน เต็มที่อะ <laughs> ไม่น่ามีคนใช่ไหม เอา โอเค ลงไปวิ่งเลยละกัน โอ้ย แล้วเพื่อสนทำไม โอ้โห
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
มีแต่ดี อะไรวะ มีแต่ไม่ดีอ่ะNPC กูอยู่ไหนวะ โอ้โห เฮ้ยหนึ่งครั้ง อะไรเนี่ย ไม่ออกไปเลย ไม่มีคนจะเปิดทางแสงมันกูไอ้เหี้ย มีคนจะเปิดทางแสงมันกู
ขอบคุณนะ
นั่งดิ แม่งเกือบตุยเลย ไอ้เชี่ยนี่แม่งกะจะเอา
ช่วยด้วย
ตายแน่นอน โอ้ยโอ้ย
ระวังด้วย ขอบคุณนะ
เอ็นยืงหลับยืงหลับ พวกกูจะหลับก่อน
ตามมา
เอ้า บอกอย่าให้หลับเลย โอ้ตามขึ้นรถได้ไว นั่น
ช่วยด้วย
ไม่มียาใหญ่ ช่วยแน่ แล้วกูกดรถไม่ติดเจริญทำไมอ่ะรถก็ไม่พังนี่ทำไมกดรถไม่ติดวะ ก็ประมาณนี้แหละ